รักโคตรร้ายตอนที่ 13 โซนมาดูแลความปลอดภัยของธนนท์แต่จีนคิดว่าไม่ใช่เหตุผลนั้นเหตุผลเดียว อาจเป็นเพราะมาคอยจับตาดูเขาด้วย ถึงขั้นส่งคนของอัศวนันท์มาที่นี่ได้ โทมัสก็คงไม่ใช่แค่ลูกน้องธรรมดา เช้านี้เขาลงมาจากห้อง แต่กลับไม่เจอใครในบ้านสักคน พ่ออาของเขาไปบริษัทตั้งแต่เช้าพร้อมกับโซน ส่วนภาคินเหมือนจะออกไปซื้อของข้างนอก ส่วนเขาก็เครียดๆไม่อยากออกไปไหน แต่เมื่อไม่ออกไปไหน ก็มีคนมาหา คิดแล้วไม่มีผิดว่าต้องเป็นโทมัส ฉันหิวจังเลย โทมัสพูด พร้อมกับ ถือวิสาสะเดินเข้ามาในบ้าน ฉันหิวไม่ได้ยินหรือไง ได้ยินแต่มาบอกฉันทำไม ช่วยทำอะไรให้ฉันกินที ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กินอะไรเลย ฉันเครียดนะที่เราทะเลาะกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน เออ ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว โถ่เว้ย น่าหงุดหงิดชะมัดเลย ถึงแม้จีนจะพูดอย่างนั้น แต่ก็ยังไปทำอาหารให้โทมัสอยู่ดี เป็นแค่ข้าวไข่เจียวง่ายๆ ทั้งที่ความจริงภาคินก็เตรียมอาหารเช้าไว้อยู่แล้ว และมันมากพอที่จะกินได้หลายๆคน โทมัสกินข้าวไข่เจียว พร้อมกับมองหน้าคนทำ มันทำให้อร่อยกว่าไข่เจียวที่เขาเคยกิน ขอกาแฟด้วย เรื่องเยอะ จีนพูดแล้วก็ลุกขึ้น แล้วไปส่งกาแฟมาให้กับเขา โทมัสยิ้ม นอกจากกินอิ่มดื่มกาแฟแล้ว เขายังต้องรีบไปที่บริษัทอีก เขาบอกให้จีนไปแต่งตัวเพื่อจะไปที่บริษัทพร้อมกับเขา แต่จีนทำท่าจะไม่ยอมไป โทมัสเลยต้องขู่ ถ้าไม่ไป เขาจะฉุดจีนไปอยู่ที่บ้าน ทำให้จีนต้องยอม จีนมาที่บริษัทของโทมัส แล้วทำให้เริ่มสงสัยแล้วเรื่องฐานะของเขา เขามีห้องทำงานส่วนตัว มีเลขา ถึง2 คนที่นั่งอยู่หน้าห้อง นายมีหน้าที่อะไรกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าตำแหน่งนายคงไม่ใช่เล็กๆ ก็ไม่เล็กอยู่แล้ว เพราะฉันสั่งคนของอัศวนนท์ได้ทุกคน อะไรนะ นี่อัศวนนท์ไว้ใจนายขนาดนั้นเชียว ก็ต้องไว้ใจสิ ไม่มีทางหรอกที่อัศวนนท์จะไม่ไว้ใจฉัน มันก็น่าแปลกนะ แทนที่เขาจะไว้ใจ คนที่น่าจะดีกว่านี้ อะไรนะ ดีกว่านี้เหรอ แล้วฉันไม่ดีตรงไหน โทมัสไม่แค่พูด เขาเดินก้าวยาวๆเข้ามาประชิดตัว อะไรเนี่ย อย่าเข้ามานะ อย่าคิดว่าฉันยอมมาที่นี่กับนาย แล้วจะยอมให้นายทำอะไรฉันก็ได้นะ เฮ้ย ก็พูดยั่วสักขนาดนั้นเดี๋ยวก็ปั้มในห้องซะเลย คำก็จะปั้มสองคำก็จะฉุด นายมันโรคจิต ก็ผัวเมียกันเป็นเรื่องปกติ ไม่ปกติหรอก เพราะฉันไม่เคยนึกอยากเป็นเมียนาย ปากแข็งจริงๆ เดี๋ยวจะทำให้เราไม่ออกเลย อย่านะ โทมัสยังไม่ทันทำอะไร เลขาก็เคาะประตูพร้อมกับเข้ามาในห้อง นั่นแหละเขาถึงถอยห่างไป ไปคุยเรื่องงานกับเลขา สายตาของโทมัสเหมือนคืนนั้น คืนที่พวกเขามีอะไรกัน ถ้าเลขาไม่เข้ามา มันอาจจะเป็นอย่างวันนั้นก็ได้ เมื่อโทมัสคุยงานกับเลขาเสร็จ เมื่อเลขาออกไป โทมัสก็ลุกจากโต๊ะทำงาน มาหาจีนที่นั่งอยู่บนโซฟาทำให้จีนลุกขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วหาทางหนี จะทำอะไร นายนั่นแหละจะทำอะไร ฉันจะเข้าประชุมแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้เบนไปส่ง เบน ใครอีกแล้วเนี่ย ลูกน้องของฉัน ฉันไปเองได้ นายไม่ต้องให้ลูกน้องนายไปส่งฉันหรอก ไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปไม่ถึง อะไรของนายอ่ะ เดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวกับผู้ชายที่ไหนอีก เดี๋ยวก็ไปไม่ถึงที่ร้านพอดี นายโทมัส นี่นายจะบ้าเหรอ นายมีสิทธิ์อะไรมาหึงหวงฉัน หึงเหรอ อย่างฉันเนี่ยนะหึง ฉันแค่ปกป้องสิทธิ์ของฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหยามฉันเด็ดขาด ถ้าเรื่องมากก็ไม่ต้องไป ไป งั้นก็รอเบน คนชื่อเบนยิ่งน่ากลัว สักแทบจะทั้งตัว หน้าตาเจ้าเล่ห์บวกกับทรงผม skinhead ถึงจะกลัวอยู่บ้าง แต่เลือกที่จะไปกับเบน เพราะถ้าอยู่ไม่รู้ว่า โทมัสจะบ้าขึ้นมาเมื่อไหร่อีก เบนได้เจอกับจีนเป็นครั้งแรก ขึ้นชื่อว่าเมียเจ้านาย เขาก็ต้องดูแลเป็นอย่างดี เขาไม่แปลกใจเลยที่เจ้านายเขาจะเลือกคนนี้ ทั้งน่ารัก แล้วก็ดูน่าทะนุถนอม ติดแต่ว่าตัวเล็กไปหน่อย รูปร่างก็ค่อนข้างจะบอบบาง เขาได้แต่เดินตามห่างๆไม่กล้าแม้แต่ที่จะเข้าใกล้ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยดูถูกตัวเอง แต่ครั้งนี้เขารู้สึกว่า เป็นคนขี้คุกและไม่อยากให้ฝ่ายแปดเปื้อน เมื่อมาส่งจีนที่ร้าน จีนก็ขอบคุณเขา น้ำเสียงเพราะๆหวานๆทำให้เบนเผยยิ้มโดยไม่รู้ตัว นายจะทานกาแฟก่อนไหม ไม่ดีกว่าครับ คุณจีนไม่ต้องห่วงผมหรอกครับ ตอนเย็นผมจะมารับ นี่เขาจะให้นายมารับฉันเหรอ อาจเป็นอย่างนั้นครับ หรือไม่เจ้านายก็มาเอง เบนเรียกโทมัสว่าเจ้านาย เจ้านายเหรอ ทำไมถึงเรียกเจ้านาย แทนที่จะเรียกลูกพี่ หรือว่าหัวหน้า ถึงแม้จะสงสัย แต่ก็ไม่ถาม พอถึงถามอีกฝ่ายก็คงไม่บอกแน่ เพราะดูท่าแล้ว เบนคงไม่อยากสนทนานัก โบนาเธอออกมาเห็นพอดี แต่ตอนนั้นเบนกำลังเดินออกไปจากร้าน อดไม่ได้ที่เธอจะเชงเง้อตาม นั่นใครอะ ลูกน้องของโทมัส โอ้โห แนวนี้ก็มีแฮะ แต่ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่ง ลุคมาเฟียเท่ๆ รอยสักนั่น โอ้โห ว้าว โบนา ใจเย็น ฉันก็เย็นอยู่ ฉันเนี่ยอิจฉาแกจริง คนที่อยู่ไกลแกทุกคนน่ะทำไมถึงหล่ออย่างเนี้ยไม่หล่ออย่างเดียวนะ รวยด้วย นี่ให้มันน้อยๆหน่อย ฉันไม่ได้คิดอะไรกับใครทั้งนั้น แม่ ผิดกับฉันเลย คิด แต่ไม่น่าจะได้ ฉันไม่คุยกับเธอละ จีนพูดพร้อมกับเดินนำหน้าโบนา โบนาก็เดินต้อนหน้าต้อนหลัง เพราะเธออยากรู้จักเบน คนที่มาส่งจีน ทางด้านเบน กลับมาช่วยงานโทมัส เขารู้ว่า โทมัสกำลังหงุดหงิด ไอ้เบน ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมฉันต้องยอมด้วยวะ ยอมใครล่ะครับ ก็จีนไง ไม่เคยจะยอมฉัน แล้วฉันก็ไม่เคยยอมใคร ชนะแล้วได้อะไรเจ้านาย ก็มีแต่ทำให้เขาโกรธ แล้วเจ้านายก็มานั่งทุกข์ใจบ่นอยู่แบบนี้ ไอ้เบน แทนที่แกจะเข้าข้างฉัน แกกลับมาว่าฉันซะนี่ ผมไม่ได้ว่าเจ้านาย บอกให้เลยนะครับ ว่าชนะไปก็ไม่มีประโยชน์ ชนะแล้วได้อะไรครับ ถึงเบนจะพูดมีเหตุผล แต่โทมัสก็เลือกเชื่อตัวเอง ขนาดเขาคุมแจขนาดนี้ จีนยังนัดเจอกับผู้ชาย ถ้าเขาเอาแต่ยอมมีหวังจีนคงพาผู้ชายเข้าบ้าน ส่วนพาคินไปหาริวที่คอนโด ริวกลับไม่อยู่ ทำให้พาคินรออยู่นาน รอนาน นานมากริวก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมา จึงต้องโทรหาเขา มันโชคดีที่ริวรับสาย พี่อยู่ไหนครับ ผมมารอพี่ที่คอนโดนะครับ พี่อยู่ต่างจังหวัด จังหวัดไหนล่ะครับ ผมไปหาพี่ได้ไหม จะบ้าหรือพาคิน จะมาได้ยังไง แล้วพี่ไปทำอะไรกับใครที่ไหนล่ะครับ ทำไมพี่ถึงไม่บอกผมก่อน แล้วทำไมพี่ต้องบอกเราด้วย มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ พี่พูดอย่างนี้กับผมได้ยังไงอ่ะ ผมเสียใจนะครับ กลับบ้านไปซะ เดี๋ยวอาจจะเป็นห่วง ไม่มีใครห่วงผมทั้งนั้นแหละ แม้แต่พี่ แค่นี้นะครับ ภาคินวางสายไปเลย ตัดสายริวทิ้ง ทำให้ริวร้อนใจ เขาไม่ได้ไปต่างจังหวัด อย่างที่บอกริวไป เขาแค่มาเดินเล่นในสวนสาธารณะ ที่อยู่ไกลๆคอนโด เขาแค่มาปลดปล่อยอารมณ์เพราะรู้สึกเครียด แต่เมื่อครู่ฟังน้ำเสียงของภาคินเหมือนจะร้องไห้ ทำให้เขาไม่อาจอยู่เฉยได้ เขากลับมาที่คอนโด แล้วขึ้นมาบนห้อง เห็นภาคิน นั่งอยู่หน้าห้อง เขาเรียกภาคิน ภาคินหันมามองช้าๆ พร้อมกับน้ำตาคลอ พี่ริว ภาคินวิ่งมากอดเขา ราวกับว่า ไม่ได้เจอกันนับปี เพราะความคิดถึง ไม่เอาน่าอย่ากอดพี่แบบนี้ ไม่ครับ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า เข้าไปในห้องกัน ไม่ดื้อนะ ก็ได้ครับ เมื่อทั้งคู่เข้ามาในห้อง ภาคินก็มองริวตาแดงๆ พี่โกหกผม พี่โกหก ทำไมพี่ต้องโกหกผมด้วยครับ พี่ไม่อยากเจอผม พี่เบื่อผมแล้วใช่ไหม เบื่อ พี่จะเบื่อเราได้ยังไง ก็ดูพี่ทำสิ ไม่สนใจผมแล้ว พี่ใจร้ายที่สุด ไม่ต้องมาพูดเลยนะครับ พอพี่ทำให้ผมร้องไห้ ไม่สิ เกือบร้องไห้ งั้น คืนนี้พี่ต้องทำคุณไถ่โทษ ผมจะค้างที่นี่กับพี่ ฮะ ค้างไม่ได้นะ ทำไมล่ะครับ ก็พี่มีงานต้องทำแต่ต้องใช้ความเงียบ พี่จะต้องอยู่คนเดียว งั้นผมจะไม่รบกวนพี่ ผมจะอยู่เงียบๆเลยครับ ไม่ได้ เราต้องกลับไปดูแลอาธนนท์ ตอนนี้อาธนนท์มีคนดูแลอยู่แล้ว มีคนของอัศวนันท์ส่งมาดูแลอา อะไรนะ คนของอัศวนันท์ มาอยู่ที่บ้านเหรอ ครับ เพราะมีคนอัศวนันท์มาอยู่ที่บ้านของจีน และภาคิน มันยิ่งทำให้ริวไม่อยากไปที่บ้านนั้น รวมถึงไม่อยากเจอกับโทมัส แต่ตอนนี้ดูเหมือนภาคินจะไม่เข้าใจเขา และเขาก็ไม่อาจอธิบายอะไรให้ภาคินเข้าใจได้ เขาจึงให้น้องอยู่ต่อจนถึงเย็น และหลังจากนั้นเขาก็จะส่งขึ้นแท็กซี่กลับ ภาคินดีใจมาก เขาทำอาหารให้กับริว วันนี้มีต้มยำนะครับ ก็ดีเลย พี่ก็ชอบ ชอบคนทำหรือเปล่านะ อะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไรพี่ไม่ได้ยินเลย แหม ไม่ได้ยินช็อตเด็ดซะด้วย แกล้งไม่ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ภาคิน ครับ เดี๋ยวพี่จะเอาผ้าไปซัก ผมทำให้นะครับ ไม่ดีมั้ง ทำไมล่ะครับ ไม่ต้องอายหรอก ผมซักได้หมด ยันชั้นใน ภาคิน งั้น ก็ตามใจพี่ละครับ แต่อย่าไปนานนะ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวอ่ะ ริวลงไปนานมาก ทำให้เขาตามไปดูและเห็นว่าริวคุยกับผู้ชายสองคน ท่าทางดูดีใส่สูทผูกไท ยืนคุยอย่างนอบน้อม พอริวเดินแยกจากสองคนนั่น ภาคินที่ยืนแอบมองอยู่ ก็เดินไปหาริว พี่ริวทำไมนานจังครับ ภาคินพูดพร้อมกับ ดึงตะกร้าผ้ามาถือเอง ทำไมเราหิวเหรอ ขอโทษนะที่พี่ลงมานาน ไม่หิวหรอกครับ แต่ว่า ไม่อยากห่างพี่อะ ภาคิน พี่ริว ผมอะไร เมื่อกี้ผมเห็นพี่ริวคุยกับใครก็ไม่รู้สองคน ผู้ชายนะครับ พี่ริว เป็นอะไรกับพวกเขาเหรอ เขาแค่มาถามทางอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย มาถามทาง ถ้าแค่ถามทางถามรปภ.ก็ได้ ทำไมต้องเดินเข้ามาถามริว ตรงหน้าตู้ซักผ้าหยอดเหรียญมันเป็นไปได้ยังไง เมื่อขึ้นมาบนห้อง ภาคินก็มีเรื่องอยากจะบอกริว เรื่องที่เขา ไม่สามารถ ที่จะตัดสินใจเองได้คือเรื่องของบูโน่ เขาไม่กล้าที่จะขัดใจแม่จึงอยากจะขอกำลังใจจากริว แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ดีนี่ ท่าทางเขาก็ดี เพียงแต่ว่า เราต้องรู้จักเขาให้มากสักหน่อย นี่พี่ก็เห็นด้วยเหรอครับ มีอะไรไม่เห็นด้วย หรือว่าภาคินไม่ได้ชอบเขา พี่ริวอ่ะ ผมจะกลับละ อ้าวยังไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลย มีกงไม่กินมันละ กินไม่ลง เดี๋ยวพี่เดินไปส่งไม่ต้อง ผมไปเองได้ มาเองก็กลับเองได้ครับ งั้นก็ตามใจ ริวไม่เดินตามไปส่งภาคินจริงๆด้วย ทำให้ภาคิน ยิ่งรู้สึกแย่เมื่ออีกฝ่ายไม่สนใจ แต่เมื่อมาถึงบ้านก็เจอกับบูโน่ด้วยความที่อยากประชด ประชดอะไรก็แล้วแต่ จึงไปนั่งดื่มเหล้าที่บ้านของบูโน่ บูโน่แปลกใจ ที่ภาคิน ดูเหมือนจะดื่มเหล้าไม่ค่อยเก่งซะด้วยซ้ำแต่ก็ดื่มเอาดื่มเอา ค่อยๆดื่มก็ได้ฉันมีอีกเยอะนะเหล้านะ หวงเหรอ ขี้ตื่นสมัดเลย ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันทั้งโลกอะ ไม่เคยจะสนใจไม่เคยจะรับรู้อะไรเลย ไม่ใช่ฉันแน่นอน นายอะชอบฉันใช่ไหม นายไม่ต้องพูดหรอก ฉันรู้ว่านายชอบฉัน ทำไมโลกนี้มันถึงไม่ยุติธรรมเลย ภาคิน เมาแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่บ้านนะ ไม่ ฉันจะกินต่อ กินให้มันเมาตายไปเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย เรื่องของฉัน ถึงบูโน่จะไม่เข้าใจที่ภาคินพูด แต่เขาก็เป็นผู้ฟังที่ดี ฟังไปยิ้มไป ดื่มเหล้าเป็นเพื่อนภาคิน จนกระทั่งภาคินเริ่มไม่ไหว และเมาหลับไป เขาก็ปล่อยให้ภาคินนอน เพราะดูเหมือนว่าที่บ้านของภาคิน จะไม่มีใครอยู่ เขายอมรับว่าเขาชอบภาคิน ถึงแม้ว่าจะเจอกันไม่นาน แค่ไม่กี่วัน เขาก็รู้สึก ชอบ แบบที่ไม่เคยชอบใครมาก่อน เขาก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำไมถึงชอบภาคิน แม่ของภาคินก็ชอบเขา แถมยังอนุญาต ให้เขาได้ทำความรู้จักภาคิน ซึ่งตัวเขาเองก็ยินดี และอยากรู้จักภาคินให้มากขึ้น มากกว่านี้ก็ยิ่งดี ยิ่งรู้ว่าภาคิน ยังไม่เคยรักใคร หรือว่ามีแฟน มันยิ่งทำให้เขามั่นใจว่า เขานี่แหละ จะเป็นคนรักของภาคิน